เขาว่าไงครับ
นอนอยู่ห้องค่ะ
นอนอยู่ห้อง
แล้วเขากลับไปยังไงอ่ะ
ไม่รู้ค่ะคือว่า
เดินเหรอ
ไปห้อง
บอกเดินไปเนี่ยนะ
ทีนี้ ไม่เห็นคน
เมาหลับอยู่ห้อง
ใช่ค่ะเมาหลับอยู่ห้อง
เมื่อเวลา 21:30 น.วันที่ 25 มีนาคม ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา รับแจ้งเหตุมีบุคคลสูญหายที่บริเวณอ่างเก็บน้ำชากนอก ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังรับแจ้งจึงนำกำลังเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา พร้อมทีมค้นหาผู้สูญหาย ทั้งทางบกและทางน้ำ รถอุปกรณ์แสงสว่าง รีบเดินทางไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุเป็นอ่างเก็บน้ำที่เป็นที่รู้จักของคนในละแวกนั้น คืออ่างเก็บน้ำชากนอก ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำบนพื้นที่กว่า 20-30 ไร่ ที่มีผู้คนขนานนามว่าอ่างเก็บน้ำอาถรรพ์ที่เคยเกิดเหตุมีผู้ลงไปหาสัตว์น้ำจำพวกปลา กุ้ง แล้วสูญหายไปเป็นประจำ บางรายรอดชีวิตมาได้ บางรายต้องจบชีวิตลงภายใต้อ่างเก็บน้ำแห่งนี้ โดยเฉพาะวันพระใหญ่ ซึ่งจะไม่ค่อยมีใครกล้าที่จะเดินทางมาหาสัตว์น้ำ เพราะมีเรื่องราวความเฮี้ยนเกิดขึ้นมากมาย สอบถามนางสาวพัชรินทร์ลำเลียงพล อายุ 27 ปี ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ พวกตนรวมทั้งคนที่หาย คือนายจตุรงค์ตกงาม หรือไก่ อายุ 26 ปี ทั้งหมดรวม 6 คน ได้มาหากุ้งหาปลากันที่อ่างเก็บน้ำแห่งนี้ แต่ตนเองกับแฟนหนุ่มเกิดมีปากเสียงกัน นายไก่จึงเข้ามาห้ามปรามและตักเตือน จากนั้นไม่นานนายไก่ก็เดินหายไป ทุกคนคิดว่าจะไปฉี่ กระทั่งกำลังจะกลับก็เอะใจว่านายไก่หายไปไหน ทุกคนก็เรียกหา แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ เมื่อเดินออกตามหากันเป็นชั่วโมงก็ไม่พบ จึงต้องรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ค้นหาเข้าช่วยเหลือดังกล่าว จากนั้นเมื่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยทีมค้นหาได้ทราบรูปพรรณสันฐานของผู้สูญหายแล้ว จึงได้วางแผนจัดกำลังร่วมกับพลเมืองดีที่มาหาสัตว์น้ำบริเวณดังกล่าว ซึ่งค่อนข้างจะชำนาญพื้นที่ กระจายกำลังปูพรมค้นหาตามจุดต่างๆ สังเกตจุดลงน้ำ บ้านร้าง และตามป่า เพราะก่อนที่นายไก่จะหายไปได้หยิบสุราติดมือไปด้วย อาจจะไปเมาหลับอยู่ตามต้นไม้ แต่ด้วยความมืดและความเงียบสงัด ทีมค้นหาพยายามสาดส่องไฟ ส่งเสียงเรียกหา หลายชั่วโมง แต่ก็ไร้วี่แววของนายไก่ จนกระทั่งเมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืน 30 นาทีของวันที่ 26 มีนาคม นางสาวพัชรินได้พยายามติดต่อให้คนที่รู้จักไปตรวจสอบดูที่บ้านพัก ก็พบว่านายไก่เมาสุรานอนหลับอยู่ที่ห้องแล้ว เมื่อสอบถามว่ากลับมาอย่างไร ก็ทราบเพียงว่านายไก่ได้เดินเท้ากลับมายังบ้านพักเท่านั้น เจ้าหน้าที่ทีมค้นหาจึงยกเลิกภารกิจค้นหาผู้สูญหายรายนี้ โดยกลุ่มเพื่อนของนายไก่ต่างต้องกล่าวขอบคุณและขอโทษขอโพยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ด้วย
ไปแล้วค่ะ
เขาว่าไงครับ
นอนอยู่ห้องค่ะ
นอนอยู่ห้อง
เอาแล้วเขากลับมายังไงอ่ะ
ไม่รู้ค่ะ คือว่าไปห้องแล้วแล้วพอทีนี้
เดินเหรอ บอกเดินไปเนี่ยนะ
ไม่เห็นคนเลย
เมาหลับอยู่ห้อง
ใช่ค่ะ เมาหลับอยู่ห้อง ค่ะ
ฝากขอบคุณเจ้าหน้าที่ยังไงบ้างครับ
ฝากขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะ คือแบบ เจ้าหน้าที่ดีมากเลยค่ะ โทรกิ้งเดียวพี่เขาก็มาเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ๆ